ด่วนๆเลยนะคะ ทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่นอนนะคะ สามารถมารับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะพี่แป้งชมนะคะ ลงคลิปนี้เป็นเวลาตอนตีสามนะคะ ซึ่งหากใครเห็นคลิปนี้แล้วทำได้เลยนะคะเพราะของฟรีชิ้นนี้เนี่ยทำง่ายในหนึ่งนาทีก็ได้ทรงผมทรงนี้ไปเลยบอกเลยว่ามันเป็นทรงผมไฟเท่ๆนะคะแป้งไม่รู้ว่ามันเป็นทรงผมผู้หญิงหรือเป็นทรงผมผู้ชายน้องๆลองไปใส่ก่อนได้นั่นเอง และน้องๆคนไหนที่มาดูคลิปนี้ตอนเช้าเช็คสต็อกของก่อนนะคะว่าหมดหรือยังจะได้ไม่ต้องพลาดเข้าไปแล้วจะได้ของฟรีหรือไม่ได้ของฟรีก็เช็คสต็อกของก่อนนะน้องๆใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่าของมันต้องมีนะเขาแจกเพียงแค่ ห้าพัน ชิ้นเท่านั้นทำง่ายมากๆ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าทำยังไง เมื่อน้องๆเข้ามานะคะเขาจะให้น้องๆเนี่ยเลือกประเทศนะคะน้องๆก็มองหานะคะคำว่าไทยนะคะน้องๆจากนั้นให้น้องกด confirm ได้เลยค่ะ แล้วให้น้องกดด้านล่างนะคะที่เป็นรูปเสื้อนะคะ จากนั้นน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีคำว่าแคตตาล็อกที่เป็นกระเป๋าสีเหลืองอยู่ใช่ไหมคะ ให้น้องๆเนี่ยกดนะคะ แล้วมันจะกลายเป็นรูปคนแล้วน้องกดตรงรูปแว่นขยายนะคะ แล้วมาตรงคำว่า search นะคะน้องๆแล้วก็พิมพ์นะคะ ตามที่แป้งให้ไปนะคะคำนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยน้องกดคำว่า buy คำว่า buy item ศูนย์ Robux จะเด้งมาให้น้องๆค่ะแล้วน้องก็กดศูนย์ Robux รับของฟรีชิ้นนี้ไปเลย เพียงแค่น้องๆเนี่ยกดคำว่า search นะคะ แล้วพิมพ์ชื่อของน้องๆได้ของฟรีชิ้นนี้เลยค่ะ